ทำอะไรโจ๊ะ
หมูเด้งไงหมูเด้งหมูเด้งเคยเห็นหมูเด้งไหม
หมูเด้ง
อ่ะโจ๊ะรับพวงมาลัย
เอา
แม่ปกติหมูรับแต่ผักบง
ด้วย
ผู้หญิงพุทธเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้น
ขอบคุณมากครับ
ผู้หญิงระวังตัวด้วยพุทธเจ้าค่ะ มาตัวนี้พยศก็หมอสอนมันน้อยมากเลย กลัวจะไม่เชื่องพุทธเจ้าค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ มาตัวเนี้ยนะเดอ ฝึกซ้อมมันน้อยใช่ไหม
แป๊บเดียวม้าหอบ
น่าจะนอนอย่างเดียวอะที
อย่ากลัวเลยองค์หญิง
นอนกับกินอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย
พอยศแค่ไหนกระโดดจะไม่ขึ้นอยู่แล้ว
ฮะ
หมาหอบ
จะขี่อาชาให้ท่านชมให้สุขพิรมชื่นอุรา ตั้งใจนักเป็นหนักหนา ในวันนี้ ตั้งใจดูนะเพคะ
ระวังด้วยนะ
ดูครับการไล่ลำที่หาดูได้ยาก แต่ท่านผู้ชมสามารถรับชมได้ที่นี่
องค์หญิงจะขี่ได้ไหมนะ
หน้าเวทีของพระเอกเอกภพนพรัตน์ครับ
ไอ้อัศวินนะ มาผิด
ระวังตัวนะ
มึง
ฮะ
เดี๋ยวมึงหูขาดมึงอะ
ก็ลูกบอกแล้วไงพ่อ ไอ้ที่สอนมาน้อย
ไอ้ตัวนี้เล่นเหมือน
ท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่สามารถซื้ออ้อยเลี้ยงม้าไปด้วยได้นะครับ
หมาพ่อมึงกิน
ว่า
ฮะ
อ้อย
อ๋อ
ช้างช้าง
ช้างเหรอ
อ้อยเขาไม่ไว้ให้ช้างกิน
ช้างตัวนี้ รับประทานพวงมาลัยน้ำใจนะจ๊ะ
องค์หญิงจะไหวไหมเนี่ย
มาจ้า
ชมด้านหน้าเวทีจากทีมงานเอกภพนพรัตน์ครับ นี่ครับเราไม่มีการสุกเอาเผากินอย่างแน่นอน ครับมีร้องมีลำมีแหล่ มาไปกับมิตรรักท่านที่เคารพ เข้ามาช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฉากนี้พบกับ น้องโจ๊ะชโนไทยน้องแนทและคุณ
ระวังพระวรกายด้วยพระเจ้าข้าองค์หญิง
สวยมากเลยนะ
ระวังม้าเหวี่ยงนะพระเจ้าข้า ขับรถระวังชนม้าด้วย
โอ้โหสวยเนาะ ทุกอย่างแต่วินายิ้มให้ฉันเล่นสิลูก วินา
อสุนามึงมองอะไรวะตามมันกับพริบเลยพี่นะ
เสด็จพี่ เสด็จพี่ว่า
ที่ไม่ใช่องค์หญิง
ไอ้
เออไม่เป็นไรหรอก
ตอนนี้ในหัวม้ามันนึกอะไรอยู่พี่เจ้า
ดูสิเนี่ยได้ลำสวยจริงๆเลย
ท่านผู้ชมทางด้านไลฟ์สดช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
พระองค์ทรงถูกใจไหมพระเจ้าค่ะ เหมือนจะไม่ชอบยังไงพระองค์ท่านพมทัต
เจ้าเปล่า ทำไมทันสีหน้าดูกังวลจังเลย
มาตัวนี้ครับ ไม่ใช่นะตัวโปรดขององค์หญิงนะ
ไม่พยศหรอกม้าเริ่มห่วงหอบแล้ว
องค์หญิง
เอาละครับ
ลูกทิพย์
องค์หญิง ระวังนะน้อง
ลูกทิพย์
องค์หญิง องค์หญิง
ลูกหญิงลูกทิพย์
องค์หญิงพี่โย องค์หญิง
เจ้าขำอะไรอ่ะ